คุณผู้ชมครับล่าสุดคุณหนุ่มกรรชัยโทรศัพท์ไปหาทนายเดชานะครับเห็นบอกว่าเจ้าตัวเนี่ยนะครับเพิ่งเดินทางไปท่องเที่ยวที่ประเทศจีนมาหยกๆนะครับแล้วก็เล่าให้กับทนายเดชาฟังนะครับว่าตอนนี้คุณหนุ่มกรรชัยกำลังจะโดนฟ้อง จะโดนฟ้องจากฝั่งนู้นแหละครับคุณผู้ชมครับทีนี้ทนายเดชาเนี่ยนะครับ นะอะไรมันจะดุเดือดเผ็ดมันขนาดนั้นฟังดูแล้วเนี่ยมันจริงๆนะครับสำหรับทนายเดชาที่ให้คำแนะนำของคุณหนุ่มกรรชัยไปเนี่ยนะครับว่าหลังจากนี้อะไรมันจะเกิดขึ้นลองฟังดูไหมฮะลองฟังดูแต่ถ้าจะฟังกันแบบเต็มๆเนี่ยเข้าไปที่เพจทนายคลายทุกข์ของทนายเดชาได้เลยนะครับเดี๋ยวลองฟังพร้อมกันเลยนะฮะว่าทนายเดชาจะแนะนำคุณหนุ่มกรรชัยว่าอย่างไรนะครับ
พระพุทธเจ้ามอบอำนาจให้มาจัดคอร์สฝึกอบรมอะไรต่างๆกูคงไม่น่าด้านแบบนั้นอ่ะ บางคนแม่งก็อ้างตัวเป็นว่ากูได้รับมอบอำนาจจากพระพุทธเจ้ามาแล้ว ต้องทำการอบรมมนุษย์ เก็บค่าคอร์สเท่านั้นเท่านี้นั่งวิปัสสนากรรมฐานกูคงไม่ใช่คนบ้าขนาดนั้น นะไอ้ที่กูพูดมาเนี่ยไม่ได้หมายถึงใครนะกูหลายคนเนี่ยแม่งก็มาเก็บคอร์ส 1,400 1,200ก็มี 4,000 ก็มี 25,000 ก็มี นะ คนพวกนี้แม่งก็อ้างว่ามันสำเร็จอรหันต์ นิพพานแล้วพ่อมึงนิพพานพ่อมึง
พ่อมึงนะ
นะถ้ามึงสำเร็จอรหันต์นิพพานแล้วมึงจะมาเล่น Facebook ทำไมมึงจะมาเล่น TikTok ทำห่าเลย แล้วมึงจะมาขายเครื่องสำอางขายหมู่บ้านจัดสรร นะเก็บเงินนะหาเงินบริจาคสร้างตำหนักสร้างสถานวิปัสสนาไอ้คนพวกนี้นะแม่งไม่ใช่หรอกเขาเรียกว่าไอ้พวกกิเลสหนา
กิเลสนะ
กิเลสหนาไม่ใช่กิเลสนะกิเลสความหมายดีของคนจีนเขา พวกกิเลสหนามึงสำเร็จอรหันต์นิพพานแล้วได้รับมอบอำนาจจากพระพุทธเจ้า มึงเอาหนังสือมอบอำนาจมาให้กูดูหน่อย นะครับเมื่อเช้าคุยกับหนุ่มกรรชัย
คุณหนุ่มกรรชัย
กลับมาจากต่างประเทศหนุ่มกรรชัยโทรมาพี่เดสบายดีแล้วครับ ก็ชวนไปกินข้าวที่บ้านชวนไปหลายครั้งแล้วผมแม่งก็ไม่ว่าง นะกรรชัยตัวนี้แม่งก็โดนเด็กด่าอยู่แต่ไม่รู้ว่าเด็กคนไหนนะพ่อแม่เด็กก็มันก็ด่าอยู่ทนายความก็ท้าทายเดี๋ยวกูจะฟ้องมึงจะฟ้องมึงกรรชัยแม่งก็ถามว่าพี่เดได้แม่งจะฟ้องผมอีกแล้ว
จะฟ้องอีกแล้วเนี่ย
ผมก็บอกกรรชัยมึงอย่าไปสนใจหาอะไรเลยอะไรถ้ามึงทำถูกต้องมันอยากฟ้องก็ฟ้องไป นะ ผมก็เลยยกตัวอย่างนะครับในช่วงสงกรานต์ผมกับกรรชัยนี่ก็ถือว่าเป็นพรรคพวกเพื่อนฝูงกันก็เลยบอกว่ามึงจำไว้อย่างนะ เนี่ยกูเพิ่งกลับจากเมืองจีนมาเนี่ยพวกกรรชัยเนี่ยมึงจำไว้นะเขาบอกว่าหมาเห่าไม่อัด หมาเห่าไม่กัด
หมาเห่าไม่กัด
ถ้าหมาเห่าทุกวันทุกวันเดี๋ยวจะฟ้องคนนั้นจะฟ้องคนนี้จะฟ้องสำนักข่าวหนึ่งแห่งจะฟ้องอีกฟ้องอีกห้าแห่งฟ้องคนนั้นมึงจะฟ้องพ่อมึงก็ฟ้องเลยมึงไม่ต้องมาเห่าอยู่หรอก นะครับหมาเห่าไม่กัด
ร้องพ่อมันเลย
เพราะฉะนั้นผมบอกกรรชัยเนี่ยใครจะฟ้องมึงมันฟ้องไปเลย เอาภาพเด็กมาเอาผู้ปกครองมาจะรับผิดชอบยังไง นะ นะครับ นะกรรชัยถามว่าเนี่ยพี่เดมันจะฟ้องผมเนี่ยก็ช่างแม่งมันอยากจะฟ้องไปจำไว้อย่างหมาเห่าไม่กัด
หมาเห่าไม่กัดฟ้องพ่อมเนี่ย
เห่าทุกวัน จะฟ้องหนึ่งสำนักข่าวห้าสำนักข่าวจะฟ้องคนนั้นคนนี้ใครวิจารณ์ พ่อมันไม่ได้เลยนะครับมันจะฟ้องหมด นะมึงอยากจะทำอะไรมึงก็ทำไปไม่มีใครเขากลัวมึงหรอก
อืม
นะ หมามันจะชอบเห่า
<laughs> เออเออ
นะครับถ้าเป็นของจริงของแท้มึงฟ้องมึงไม่มีใครเขากลัวมึงหรอก กรรชัยก็ไม่กลัว ทุกคนในสังคมไม่กลัวหรอกเขาเป็นสื่อมวลชนเขาเห็นว่าอะไรแม่งดูไม่ชอบมาพากลเขาก็เอามานำเสนอ นะมึงเสียหายมึงก็ไปฟ้อง
อืม
นะครับมึงไปฟ้องเขาคงไม่ไปตอบโต้กับมึงหรอกอีกคนหนึ่งเด็กเท่าไหร่8 ขวบ 9 ขวบอีกคนนึงอายุ50 กว่ากรรชัยแม่งก็50 กว่าผมก็60 กว่า นะเขาคงไม่ไปยุ่งไปโต้
เป็นไงคุณผู้ชมครับโอ้โหคุณหนุ่มกรรชัยโทรศัพท์ปรึกษา กับทนายเดชานะครับแล้วก็ชวนไปรับประทานอาหารที่บ้านด้วยนะครับแต่อาจารย์ท่านไม่ว่างนะครับแต่ก็บอกว่าฟ้องมาเลยนะครับหมาเห่าไม่กัดแล้วก็ลั่นถึงพ่อเลยนะครับคุณผู้ชมครับ สมบูรณ์แล้วครับสำหรับ Easy Coffee โดยทีมข่าว EasyYukhon คุณผู้ชมครับผมร่วมกับผู้เชี่ยวชาญตามหาสูตรนะครับของกาแฟที่ผมกินมาทั้งชีวิตผมอยากกินกาแฟที่ดูแลสุขภาพมีทั้งวิตามินแล้วก็มีเห็ดสมุนไพรนะครับที่ขึ้นชื่อเรื่องนี้เลยครับเรื่องสมองเรื่องความจำเรื่องระบบประสาทเรื่องของสายตาเรื่องของ หลอดเลือดเรื่องของหัวใจคุณผู้ชมครับชุดละแค่เพียง390 บาทเท่านั้นนะครับหากคุณผู้ชมสนใจเนี่ยนะครับก็พิมพ์คำว่าสนใจสนใจเข้ามาหรือจะเข้าไปในลิงก์ไลน์ด้านล่างข่าวนะครับไม่ว่าจะอยู่ในเพจหรือว่าอยู่ใน YouTube นะครับหรือไม่คุณผู้ชมก็สามารถเข้าไปในกล่อง Inbox พูดคุยกับทางทีมงานได้เลยนะครับชุดละ390 บาทนะครับมีทั้งหมดเนี่ย10 ซองนะครับผมเน้นมาเพราะว่ากินกาแฟมานานละอยากได้กาแฟที่กินแล้วก็ทำให้มันตื่นตัวกระฉับกระเฉงอังคงรักษาความอร่อยสู้ยี่ห้อแบรนด์ดังๆได้แต่ได้ที่แตกต่างอะไรฮะก็คือดูแลสุขภาพนะครับช่วงนี้ถ้าผมไปไหนมาไหนหลายคนก็ทักว่าผมดูเหมือนว่า หน้าตาผ่องใสขึ้นแล้วก็มีรูปร่างที่ดีขึ้นใช่ครับผมก็ พยายามดูแลรักษาสุขภาพนะครับทั้งควบคุมน้ำหนักทั้งหาของมีประโยชน์ทั้งออกกำลังกายทุกอย่างมันต้องมาพร้อมกันนะครับเพราะนั้นกาแฟ Easy Coffee ที่ผมเลือกมาเนี่ยนะครับคุณผู้ชมสามารถเอาไปกินได้กับหลายอย่างนะครับนะจะไปเติมน้ำตาลเองก็ได้มันเป็นกาแฟดำนะฮะเติมตาลเติมครีมเองหรือจะไปผสมในโกโก้น้ำส้มน้ำมะพร้าวผสมได้ทุกแบบเลยครับ เพราะว่าทางผู้เชี่ยวชาญทีมงานที่ เราทำงานมาหลายเดือนนะครับ เขาออกแบบมาเพื่อมันง่ายที่สุดแต่สาระสำคัญก็คือตอบโจทย์พี่ยุคน ดูแลสุขภาพ ความทรงจำสมองนะระบบประสาทเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังว่ามันมีอะไรบ้างหากคุณผู้ชมสนใจนะฮะและก็รายได้แน่นอนครับเหมือนเดิมครับส่วนหนึ่งสนับสนุนทีมข่าวเอาไปทำกิจกรรมข่าวเอาออกโลดแล่นในสนามนะครับ แล้วก็ทำกิจกรรมช่วยเหลือชาวบ้านช่วยเหลือสังคมนะครับผมทำแบบนี้มาตั้งแต่ขายแหนมละขายไส้อั่ววันนี้ทำกาแฟเพราะว่าจุดเริ่มต้นเนี่ยอยากตอบโจทย์ตัวเองก่อนนะครับตอบโจทย์ตัวเองก่อนส่วนใครจะมองว่าผมเป็นนักข่าวขายของ ผมก็ไม่รู้จะไปถกเถียงกับคนเหล่านั้นเนี่ยให้มันได้อะไรขึ้นมานะครับ องค์กรผมมีคนเนี่ยนะครับหลายสิบชีวิตอ่ะคุณผู้ชมนึกออกไหมครับต้องดูแลเขาต้องจ่ายเงินเดือนจ่ายโอ้โหค่าน้ำค่าไฟค่ารถค่าราถ้าหาเงินไม่ได้แล้วจะไปทำเป็นองค์กรยังไงก็ไปเป็นลูกจ้างพนักงานบริษัท ให้มันจบเรื่องสิ้นเรื่องสิ้นราวไปแบบนั้นแต่ผมมีความตั้งใจที่อยากจะเป็นองค์กรข่าวที่เป็นปากเป็นเสียงแล้วก็ช่วยเหลือสนับสนุนผลิตภัณฑ์ชุมชนเพราะฉะนั้นเนี่ยผมก็เลยต้องออกมายืนอยู่ด้วยลำแข้งของตนเองนะฮะเนี่ยฮะ Easy Coffee นะครับชุดละแค่เพียง390 บาท1ชุดมี10ซองนะครับหากสนใจพิมพ์สนใจสนใจหรือด้านล่างนะครับมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปได้เลยนะครับหรือก็ inbox ก็ได้นะครับง่ายๆเลยครับ สำหรับส่วนประกอบนะครับก็จะใช้กาแฟอาราบิก้านะครับที่ช่วยในระบบเผาผลาญแล้วก็เป็นกาแฟอย่างดีหอมมากครับคุณผู้ชมครับส่วนนี่แหละครับที่ผมบอกว่าต้องดูแลรักษาสุขภาพเลยนะครับ ผมในวัยที่กำลังจะอายุใกล้40 ปีก็ต้องบำรุงกันสักหน่อยเห็ดหลินจือครับคุณสมบัติต้านอนุมูลอิสระต่อต้านการเสื่อมของเซลล์สมองป้องกันอัลไซเมอร์พาร์กินสันและบำรุงดวงตาเห็ดยามาบูชิตาเกะฟื้นฟูและเสริมสร้างเซลล์ประสาท เซลล์สมองป้องกันพาร์กินสันอัลไซเมอร์ซึมเศร้าและเสริมความจำให้ดีขึ้นถั่งเช่าครับช่วยลดอาการอักเสบเสริมสร้างระบบประสาท ป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองและเสริมสร้างความทรงจำ หัวชิคอรี่ครับพรีไบโอติกสร้างสมดุลให้กับระบบร่างกายให้ความหวานจากธรรมชาตินะครับเห็ดชิตาเกะช่วยลดระดับคอเลสเตอรอลด้วยป้องกันแบคทีเรียและก็เนื้องอกเห็ดไมตาเกะครับเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันป้องกันการเสื่อมของเซลล์สมองนอกจากนั้นเรายังมีวิตามินนะฮะเป็นวิตามิน A บำรุงสายตาช่วยการมองเห็นวิตามิน B5 นะครับกระตุ้นสร้างเซลล์ใหม่บำรุงระบบประสาทสร้างภูมิคุ้มกันและวิตามิน B12 นะครับ บำรุงสมองระบบประสาทและป้องกันภาวะสมองเสื่อมคุณผู้ชมจะเห็นเลยนะครับว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยผมเน้นไปที่เรื่องของการ ดูแลสุขภาพร่างกายให้เข้มแข็งให้แข็งแรงนะครับเพราะว่าวัยทำงานบากบั่นนะครับเป็นปากเป็นเสียงให้กับพ่อแม่พี่น้องประชาชนนี่ก่อนเลยครับระบบสมองความทรงจำระบบประสาท หลังจากนั้นก็มาที่หลอดเลือด หัวใจ นะครับทำให้ร่างกายเนี่ยนะครับมันมีความสมบูรณ์แล้วก็เติมวิตามินลงไป รับประกันครับว่าผมทำข่าวหาข้อมูลศึกษาข้อมูลมาหลายสิบปีนะครับการที่จะเลือกกาแฟให้กับตัวเองสักชุดหนึ่งเนี่ยนะครับคือพูดง่ายๆผมไม่อยากกินกาแฟทั่วไปแล้วมันไม่มีประโยชน์อ่ะมันได้แต่กินกาแฟ ผมอยากกินวิตามินเข้าไปด้วย ผมอยากมี โอ้มันเขาเรียกว่าเป็นกลุ่มราชาสมุนไพรเห็ดเลยนะครับ ที่ทุกคนรู้จักกันอยู่แล้วนะไป search เนี่ยเป็นของชั้นเยี่ยมอยู่แล้วนะผมก็เอามาผสมกันแล้วก็ตอบโจทย์ตัวเอง แล้วก็กินเองด้วยนะครับ ของแท้แน่นอนนะ อย่างที่ผมบอกอะช่วงนี้ผมไปไหนมาไหนคนจะทักหน้าตาผมผ่องใสมากขึ้นนะครับ น้ำหนักผมก็ลงนะแต่ผมทำหลายอย่างพร้อมกันไปไงออกกำลังกายควบคุมอาหาร เลือกของที่มีประโยชน์นะเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกอย่างที่ผมเลือกมามีประโยชน์แน่นอนนะคุณผู้ชมสนใจพิมพ์คำว่าสนใจสนใจสนใจเข้ามานะครับในคอมเมนต์ได้เลยนะครับหรือเอาชัวร์นะครับมันจะมีลิงก์ไลน์อยู่กดเข้าไปสั่งซื้อในลิงก์ไลน์นะครับหรือ inbox นะครับ ชุดละ 390 บาทเท่านั้น ขอบพระคุณที่เอ็นดู และก็สนับสนุนทีมข่าวของ Easy News EasyYukhon มาโดยตลอดผมก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับคุณผู้ชม และจะไม่ทำให้ผิดหวังอย่างแน่นอนขอบ